โอเคก็สวัสดีครับผมกลับมาพบกัน อีกครั้งนะครับผม สำหรับรอบนี้เป็น quest ที่ 5 ในการปราบเจ้ายักษ์นะครับผม อสูรยักษ์ ฟ้าดินนะครับผม ให้ไปรับภารกิจที่ป้อกูนะครับผมที่กระท่อมหญ้าของเผ่ากุ้ยโหลนะครับผม รางวัลก็จะได้รับเป็น status 1 skill point 1แต้มนะครับผมเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ วิธีการเดินทางก็จากเกาะเซียผิงไหนนะครับผมที่เราปราบยักษ์เจ้า ปราบยักษ์ธาตุ quest ตัวที่4ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผม ให้กดออกมาเลยครับ เสร็จแล้วก็ให้เดินออกฟ้าขวา ไปที่เกาะจวีลี่นะครับผม ที่เราไปปราบ หลินยาธาตุลมไปแล้วครับผมแต่รอบนี้เราจะไม่ได้ไปที่เกาะญี่ปุ่นนะครับผม ให้เดินเลาะเส้นทางมาเรียบเผานี่ครับผม เป้าหมาย quest ที่เราจะมารับ quest นะครับผมเผ่ากุ้ยโหลอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ให้กดคลิกซ้าย ได้เลยครับผมแต่ว่ามันไม่เดิน auto นะฮะ ต้องเดินเองครับโอเคไม่เป็นไร ก็ปรับเดินมาเรื่อยๆเลยครับ อันนี้ครับทางขึ้นอยู่นี่นะครับผม ที่เราดูเมื่อกี้หมู่บ้านอยู่ทางซ้ายมือใช่ไหมฮะ เราเดินเลาะไปเลยครับ ใช่นี้ไหม ไม่ใช่นะครับผม โอเคเราก็จะทางเข้าหมู่บ้าน แล้วนะครับผม เป็นหมู่บ้านของเผ่ากุ้ยโหลนะฮะที่เราจะไปคุยกับเจ้า NPC ในการปราบยักษ์ตัวที่ 5เดินเข้าไปเลยครับ ขออนุญาตเคลียร์ช่องสักครู่นะฮะ เยอะมาก เคลียร์ช่องก่อนนะครับผมเอาละ ไปกันต่อครับ นี่ครับโป้กูครับเราจะรับ quest ในการปราบยักษ์ตัวที่5ให้กดคำว่านี่เป็นโอกาสในการฝึกฝนตัวเองให้ข้าเข้าร่วมเถิด ไป แล้วก็ให้กดที่ quest ได้เลยครับ quest ก็นำพาเราไปหาเจ้ายักษ์นะครับผม ตอนนี้ quest ก็พาเราที่ถ้ำเฉินหานนะครับผม แล้วเราก็ไปเจอกับ ขออนุญาตอ่านชื่อตัวละครนะอีอี้หมอนะครับผมแย่แล้วข้างหน้าดูเหมือนจะเกิดเรื่อง ให้คลิกต่อไป แล้วก็ ป้าฉี่นะครับผมก็โผล่ขึ้นมา ให้คุยไปเรื่อยๆครับผมแล้วก็เจ้ายักษ์ฟ้า ก็จะโผล่ขึ้นมา ผมจะถอยไว้ก่อนข้าลุยเอง สำหรับเจ้าอสูรยักษ์ฟ้านะครับผมจะมีเลเวลตัวละครเลเวลอยู่ที่120นะครับผมลูกน้องเลเวล60นะครับผม ยังไหวอยู่นะครับผม ข้อควรแนะนำในการมาคนเดียวนะครับผม ให้กด auto ฆ่าลูกน้องไปก่อนได้เลยครับ เอาน้ำแข็งปกคลุมไปกิน ถ้าเกิดแล้วปราบลูกน้องได้หมดนะครับผมเราก็สามารถจะฆ่ากับเจ้ายักษ์ตัวต่อตัวได้สบายๆนะครับ แต่ตอนนี้มานาของวังอี้หมดแล้วครับผมขออนุญาตเติมสักครู่นะครับ ฝ่ามืออยู่ไหลนี่แน่ ยังไม่ตาย ไม่เป็นไรครับ เอาฝ่ามืออยู่ไหลพี่กินเอื้อ อันนี้ก็สามารถปราบเจ้ายักษ์ได้แบบ สบายใจเฉิบนะครับผม ลูกน้องตายหมดแล้วครับ เรียบร้อยครับ เจ้ายักษ์ล้มลงไปแล้วให้ก็ให้กดคุยไปเรื่อยได้เลยครับ และก็ quest ก็ได้ให้เรากลับไปที่เผ่ากุ้ยโหลนะครับผมที่เราคุยกับ NPC ที่เรารับ quest มานะครับผม ทางลัดก็มีนะครับผมก็คือให้กด save warp ไปนะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้ save warp ไว้นะฮะก็ต้องเดินกลับไปคุย NPC ตัวเดิมนะครับผม ผ่านไปแล้วเรา แล้วก็ทุก quest นะครับผมที่เราปราบเจ้ายักษ์แล้วครับผมเราได้รับเป็น status point กับ skill point นะครับผมอย่างละ1แต้ม แต่ตอนนี้เรา กำลังปราบเจ้ายักษ์ตัวที่5อยู่เลยครับผมซึ่งของรางวัลไม่แน่ใจจะได้รับเหมือนเดิมหรือเปล่านะฮะ โอเคออกมาแล้วก็ quest ก็จะพาเรากลับไปที่หมู่บ้านเผ่ากุ้ยโหลนะครับผม เสร็จแล้วก็ไปหากับบ้อกูโชคดีท่านกลับมาอย่างปลอดภัยคาดไม่ถึงว่าท่านจะกลับมาอัญเชิญเทพอุโมงค์กลับมาด้วย แล้วคุยต่อไปเรื่อยๆครับ โอเคครับก็ของรางวัลก็ได้รับเหมือนเดิมนะครับผมเป็นแต้ม status กับแต้ม skill point นะครับผม เอาละเดี๋ยวเราไป ดู quest ที่ 6 กันได้เลยครับให้ไป ปราบ อสูรยักษ์น้ำฟ้านะครับผมรับ quest ที่หานตานะครับผม ถนนใหญ่เจียงเจียนะครับผมที่เมืองเจียนตงนะครับผม เดี๋ยวเรา warp ไปสักครู่นะครับผม น่าจะมี warp อยู่นะ เอาละการเรากลับมานี่นะครับผมกด save ไว้ก่อน อ้าว